สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะ พาดู Isuzu นะค่าย Isuzu นะครับสองคันนี้ มีให้เลือกถึงสอง สองแบบนะครับ ก็คือ หนึ่ง เป็นเกียร์ออโต้ สอง เป็นเกียร์กระปุกนะครับ ลูกค้านะครับใครที่เป็นสายชอบบรรทุกนะครับ ผมแนะนำว่าเป็นเกียร์กระปุก แต่ถ้าชอบสายที่เป็น สายใช้งานขับสบายขับในเมืองได้นะครับ ขับนอกเมืองได้ ผมแนะนำว่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับสองคันนี้นะครับเป็นตัวแคปหนึ่งคัน และเป็นเกียร์ แมนนวลสี่ สี่ประตูหนึ่งคันนะครับ สีขาวกับสีบรอนซ์เงินนะครับสองคันนี้นะครับย้ำว่าสองคันนี้นะครับ รถสภาพนะครับก็บอกเลยว่าคัดเกรดมาแล้วทั้งทั้งหมดเนี่ย รถสภาพเดิมโครงสร้างเดิมหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ เครื่องเดิมไม่มีเปลี่ยนและเล่มนะครับ ในเล่มนะสำเนานะครับลงระบุชัดเจนนะครับว่า มีการโอนเรียบร้อยแล้ว เป็นของบริษัทเพชรยนต์นะครับรถทุกคันเราซื้อขาดทุกคันนะครับ เราไม่มีค้างภาระกับไฟแนนซ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราซื้อสดจากร้านประมูลหรือรถบ้านต่างๆ ที่เราซื้อมาครับ ซื้อสดทุกคัน เรียกว่าในเล่มเนี่ยมีการอัปเดตหมดแล้วนะครับ วันนี้ กระบะสองคันนี้นะครับ เป็นรถกระบะที่นะครับ บอกเลยว่า สมรรถนะดีช่วงล่างดีนะครับ และขับสบายมากนะครับ ในตัวของ Isuzu นะครับ Isuzu นะ แรงม้าของเขานะครับจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ซึ่งเท่ากับค่ายของพวกรีโวเลยนะครับ เท่ากันนะครับ แต่ขนาดเครื่องนะครับจะน้อยกว่านะครับ ตัวเครื่องอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะครับ หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะครับ ถ้าเป็นของค่ายรีโวค่ายอื่นจะอยู่ที่ สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ ลิตร อัตราการกินน้ำมันก็ย่อมน้อยกว่านะครับ จะอยู่ที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า นะครับ ถ้าขับนอกเมืองนะครับดีๆเลยก็คือไป สิบหก สิบเจ็ด ได้เลยนะครับ เป็นรถที่บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากนะครับของค่าย Isuzu นะครับ สองคันนี้สีบรอนซ์เงินนะครับกับสีขาวนะครับ คันหนึ่งเป็นสี่ประตูนะครับ คันหนึ่งเป็น แคปนะครับ สามารถแคปเปิดได้นะครับอ่าผมให้ดูนะครับ คันนี้เป็นรถปี สิบเก้า นะครับ ย้ำว่าเป็นปี สิบเก้า นะครับ ปี สิบเก้า โฉมนี้นะครับ โฉมใหม่นะครับ จะโฉมใหม่กว่า ตัวนี้จะเป็นปี สิบเจ็ด นะครับ นี่คือหน้าเก่าปี สิบเจ็ด ส่วนนี้คือหน้าปี สิบเก้า นะครับ กระจังหน้าโครเมียมเหมือนกันนะครับ แต่เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับ ชั้นเดียว และอีกชั้นจะมีการกลับนะครับ อ่า โฉม มีการเปลี่ยนโฉมนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ไฟหน้าได้มานะครับ เป็นโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Light Guiding นะครับ สภาพเดิมๆ สีเดิมๆนะครับ กุญแจได้มานะครับ เป็น keyless แล้วนะครับ push start ก็มีให้ ที่สำคัญมีจอให้ด้วยนะครับ มีจอพร้อมกล้องหลังนะครับ รถปี สิบเก้า สภาพน่าใช้มากนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ส่วนแม็กและยางนะครับ ขอบได้มานะครับ เป็นขอบ สิบแปด นะครับ ขอบจะใหญ่กว่ารถของพวกล้อปี สิบหก นะครับ ก็คือได้เป็นขอบ สิบแปด แม็กอัลลอยนะครับ คู่หน้าดิสเบรกมาเป็น เอ บี เอส แล้วนะครับอ่านี่คือความต่างของเขาเลยนะครับ และดูสภาพนะครับ สภาพซุ้มล้อโป่งล้อสภาพเดิมนะครับย้ำว่าเดิมๆนะครับรถเดิมเลยกุญแจนะครับก็มีให้มานะครับ เป็นคีย์ไขแบบนี้นะครับ keyless นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นไขก็คือเป็นล็อกอ่าเรียกว่าเป็นระบบป้องกันการโจรกรรมการขโมยเนาะอยู่ตรงคันเร่งนะครับอ่าก็มีให้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถที่น่าสนใจ เพราะว่า ราคานะครับห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเนี่ยนะครับ ถูกกว่าป้ายแดงนะครับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สี่แสน ห้าแสน เลยนะครับ รถสภาพเดิมๆนะครับ กระจกก็ได้มานะครับ เป็นโครเมียมนะครับ ตัดกับตัว body ที่เป็นสีดำแบบนี้นะครับ โครเมียมตัดดำไฟเลี้ยวมีให้พร้อมเลยนะครับอ่าตัวเครื่องตัวนี้นะครับได้มาเป็น Highlander แล้วนะครับ ได้มาเป็น Highlander แล้วนะครับ ส่วน หูจับประตูนะครับ ก็จะเป็นโครเมียมแล้วก็มี Smart Entry ให้ด้วยแบบนี้นะครับ สามารถจะกดปุ๊บแล้วล็อกได้เลยนะครับถ้ากดอีกทีแล้วก็คือปลดล็อกแบบนี้นะครับอ่าภายในนะครับก็เป็น two เป็น two-tone นะสีดำนะครับ สีดำตัดกับสีน้ำตาลขี้ม้าขี้ม้าแบบนี้นะครับ ที่วางแก้วน้ำกาแฟก็มีให้ ที่สำคัญคือเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะ เกียร์ออโต้นะครับ บอกเลยว่าเป็นรถที่เขาเพิ่มสมรรถนะนะครับ ออกแบบมาให้สามารถจะขับในเมืองก็ได้ นอกเมืองก็ได้นะครับ อันนี้คือดีไซน์การออกแบบให้เหมาะกับยุคกับสมัยนะครับ รถเป็นตัว Isuzu D-Max Highlander นะครับ หนึ่งจุดเก้า Z Patrick นะครับ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คันนี้ฟรีดาวน์อยู่ที่นะครับ เก้าพันหกร้อย บาทต่องวดนะครับ ไมล์แสนสองเชื้อเพลิงดีเซลนะครับ รถปี สิบเก้า นะครับ ย้ำว่ารถปี สิบเก้า แล้วนะครับ พวงมาลัยมี cruise control ให้นะครับ รับสายวางสายได้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆได้เลยนะครับ พวงมาลัยก็เป็นหุ้มหนังแบบนี้ หนังแท้ๆสภาพดีกระชับมือนะครับ auto start stop มีให้นะครับ ล็อกอ่าเรียกว่าระบบควบคุมความเร็วตรงทางลาดชันนะครับ ตอนลงก็มีให้เช่นกันนะครับ รถสภาพเดิมนะครับ และโครงสร้างก็ดีมากนะครับ โครงสร้างเดิมทุกจุดนะครับ เดี๋ยวเป้พาไปดูเนาะ โครงสร้างรถนะครับ หัวนงหัวน็อตนะครับ เป็นยังไงนะครับ body ต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะพาดูนะครับ เปิดไว้ก่อน เดี๋ยวพาดูทีละจุดนะ อ่า เปิดมานะครับ ประตูนะ สภาพเดิมนะครับ หัวนงหัวน็อตนะครับ สีสีเดิมๆนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมแท้เลย หัวน็อตนะครับ สังเกตง่ายไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขแบบนี้นะครับ ถ้าชนมานะครับ ถ้าชนมานะ มันจะต้องแกะออกไปแล้วทำสีตรงนี้นะครับถ้าชนหนักนะ แต่แบบนี้คือไม่มีนะครับ ไม่มีเลยนะครับ แบบนี้รถสภาพแบบนี้ครับ คือบอกเลยว่าเดิมๆนะครับ สวยซื้อได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ดูนะครับ ช่วงล่างต่างๆนะกระบะนะครับ ต้องใช้บรรทุกด้วยแหละก็ดู ช่วงล่างเป็นหลักเนาะ ล้อหลังได้มาเป็นดรัมเบรกนะครับ เป็นดรัมนะแม็กอลลอยนะครับ เดิมแท้โรงงานยาง Bridgestone นะครับ ดอกเหลือเต็มๆแบบนี้เลย เอาไปใช้สองสามปีค่อยเปลี่ยนใหม่นะครับ กับยางทุก หนึ่งหมื่น โลนะครับ และเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ น้ำมันเกียร์ย้ำว่าเปลี่ยนทุก สี่หมื่น โลนะครับ เข้าศูนย์ได้เลยนะครับ ศูนย์ใกล้บ้านนะครับ ที่ไหนก็ได้นะครับ หรือถ้ามีงบหน่อยก็เข้าที่เข้าศูนย์แบบอ่าศูนย์ของ ISUZU เลยก็ถูกกว่า นะครับเปลี่ยนนะครับย้ำว่าเปลี่ยนจะดีกว่านะครับกรองแอร์กรองอากาศต่างๆครับมันจะมีเขียนบอกเลยนะครับ เปลี่ยนทุก สี่หมื่น โล ทุก สามหมื่น โลนะครับอยู่ที่คุณภาพน้ำมันเครื่องของเรานะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับตัวนี้เป็นแซมแพทริกเนาะก็ตัวเครื่อง ดี ดี ไอ นะครับ ตัวนี้เป็นรถโฉม บี สิบเก้า นะครับมีกล้องพร้อมกับตัวหูจับเปิดฝาท้ายเป็นโครเมียมนะครับเดี๋ยวผมเปิดแคลิบอยให้ดูนะสภาพภายในบอกเลยว่าสภาพดีมากนะครับอ่า รถสภาพเดิมๆนะครับท้ายเดิมๆนะครับเปิดดูได้เลยนะครับตัวบอดี้ต่างๆนะ รถนะครับไม่มีโดนชนนะครับ บอดี้สปอตเป็นอาร์คเดิมๆคมๆแบบนี้นะครับนี่เป็นอาร์คเดิมๆไม่แตกไม่อ้านะครับ เดิมๆนะครับย้ำว่ารถเดิมเท่านั้นนะครับไม่มีรถแต่งนะครับเดี๋ยวนี้รถแต่งนะครับยอดจัดไฟแนนซ์ลดลงนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยหรือถ้าแต่งมาเยอะเกินนะครับก็ไม่รับจัดแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ไฟแนนซ์นะครับอ่าบอดี้เดิมสปอตเป็นอาร์คเดิมๆนะครับ เหลี่ยมสังคมต่างๆชัดเจนนะครับแบบนี้คือบอดี้เดิมนะครับไม่แตกไม่อ้านะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายนะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ของเดิมของแท้เลยนะครับแดงๆใสๆสภาพเดิมหลอดไฟเลี้ยวเป็นฮาโลเจนนะครับรถสภาพเดิมบอดี้เดิมแบบนี้นะครับแล้วมาดูช่วงล่างนะครับของ Isuzu นะ จะได้มาเป็นแหนบนะครับแหนบห้าอันนะครับยางยางอะไหล่อยู่ครบนะครับสังเกตเลยนะครับไม่มีรอยรั่วต่างๆของน้ำมันไม่มีเลยเห็นไหมครับ เดิมๆนะครับท่อเดิมนะครับช่วงล่างเดิมๆนะครับก็บรรทุกนะครับ ถ้าตามมาตรฐานเนี่ยกระบะบรรทุกได้อยู่หนึ่งตันนะครับแต่ผมแนะนำว่านะถ้าจะบรรทุกมากกว่าหนึ่งตันไปเสริมแหนบนะครับไปทำช่วงล่างเพิ่มหน่อยนะครับ แต่แนะนำว่าประมาณแปดร้อยโลเก้าร้อยโลบรรทุกได้นะครับตัวของกระบะนะครับทุกคันมาตรฐานนะครับสากลเลยก็ประมาณแปดร้อยกว่าโลนะครับบรรทุกได้แบบไม่หนักเกินไปนะครับไม่โอเวอร์โหลดเกินไปนะครับ ส่วน Isuzu อีกคันหนึ่งก็คือรถปีสิบเจ็ดนะครับแต่ว่าคันนี้นะครับ จะเน้นเป็นว่าเป็นแบบว่าใช้โดยสารซะมากกว่านะเพราะเป็นสี่ประตูนะครับเป็นสี่ประตูเกียร์แมนนวลนะ ตัวนี้เป็นโฉมนะครับโฉมโฉมก่อน minor change นะครับ ส่วนนี้เป็นโฉมที่ minor change ไปแล้วนะครับอ่าหน้าตาเขาจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ มีโฉมที่ต่างแต่แรงม้านะครับบอกเลยว่ายังเข้ากันเหมือนเดิมนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบตัวครับแรงม้าคันนี้ ด้านหน้านะครับใต้ท้องนะครับสภาพเดิมไม่มีรอยกระแทกไม่มีรอยโดนชนเลยนะครับ รถสภาพเดิมๆนะครับมนงมะน้ำอยู่เดิมครบสมบูรณ์นะครับ โลโก้ Isuzu นะครับ Isuzu เขาเป็นรถที่ก็บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันอยู่แล้วเนาะ ถ้าจากการที่มีการ test drive การลองขับนะครับ Isuzu นะครับประหยัดน้ำมันนี่คือขึ้นชื่อเรื่องเบอร์หนึ่งเลยนะครับ แล้วก็โฉมหน้าโฉมตาเขาออกจะทันสมัยเนาะเรียกว่าไม่ตกเทรนนะครับ Isuzu เนี่ยบอกเลยว่ากินขาดนะครับ แต่ก็จะมีเรื่องออปชันต่างๆที่ให้มาอาจจะน้อยไปบ้างนะบางทีเนาะอ่านี่ครับ Isuzu นะตัวนี้เป็น D-Max หนึ่งจุดเก้า ตัว L นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน คันนี้นะครับปีสิบเจ็ดไมล์แสนห้าเคฟดีเซลคันนี้เฉลี่ยผ่อนอยู่งวดละประมาณ เก้าพันสามร้อย บาทนะครับ รายได้ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับออกได้นะครับคนเดียวไม่ใช่ค้ำเลยนะครับประวัติดี เค ดี ฟรีดาวได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับเบรกมือ manual นะ แล้วก็เบาะเบาะนะคู่หน้านะครับเป็นเบาะ bucket seat เบาะหนังแบบนี้นะครับกุญแจได้มานะครับก็จะเป็น keyless แบบนี้ key ไขแบบนี้นะครับ รถสภาพเดิมนะครับส่วนกระจกนะโฉมก่อนไม่ได้เชนะครับกระจกจะให้มานะครับเป็นปรับแบบแล้วถ้าตอนพับนะตอนพับเก็บนะครับจะเป็นแบบ manual อยู่เนาะก็ต้องเปิดแบบนี้นะครับนี่ พับเก็บแบบนี้เอานะครับนี่แต่ถ้าเป็นปีสิบเก้าแล้วจะเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับนี่ปีสิบเก้าปีสิบแปดขึ้นไปจะเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับนี่คือความต่างของเขาที่เห็นชัดเจนเลยนะครับเมื่อเอามาเทียบกันนะครับถ้าผมเลือกเนาะถ้าอยากจะใช้ผมใช้เป็นเกียร์ออโต้แล้วเป็น cab ก็ดีกว่านะครับ อ่าตัวเครื่องเหมือนกัน Hi-Lander เหมือนกันเลยนะครับบันไดข้างบันไดเหยียบก็เหมือนกันนะครับแต่ว่ามีการเปลี่ยนโฉมด้านล่างนะครับตรงพื้นเหยียบนะครับมีต่างกันตรงนี้เองนะครับแล้วก็เรื่องขอบยางนะครับรถปีสิบแปด สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าขึ้นไปเนี่ยจะได้ขอบเป็นขอบสิบแปดมาแล้วเห็นไหมครับ ได้ขอบสิบแปดมาแล้วเห็นไหมครับ ส่วนตัวก่อนนะครับจะเป็นปีสิบเจ็ดนะได้ปีขอบสิบเจ็ดด้วยนะครับ ขอบยางขอบเจ็ดล้อจะเล็กกว่าเห็นไหมครับอ่าดังนั้นการกินน้ำมันการขับขี่มันก็จะต่างกันนะครับ feeling มันต่างกันแน่นอนผมบอกเลยว่ารถปีใหม่ปีสิบเก้าก็ดีกว่านะครับ และดูด้านท้ายนะครับนี่กล้องไม่มีนะครับไม่มีกล้องหลังให้นะครับไม่มีกล้องหลังนะครับ แม็กไลเนอร์ก็มีให้นะครับใส่ครบนะครับ ตัว body ต่างๆครับสปอร์ตเมนอาร์เดิมๆคมๆเลยนะครับเดิมๆคมๆนะครับสภาพเดิมนะครับ รถก็บอกเลยว่าเดิมแท้นะครับไม่มีโดนชนนะครับท้ายเดิมๆสภาพดีเลยนะครับ ในส่วนของใต้ท้องนะครับใต้ท้องช่วงล่างต่างๆนะครับก็เดิมแท้นะครับเดิมๆนะครับไม่มีน้ำมันรั่วน้ำมันเยิ้มยางอะไรอยู่ครบนะครับก็สภาพสมบูรณ์นะครับก็น่าใช้ทั้งคู่นะครับรถสภาพเดิมทั้งคู่เลยนะครับสองคันนี้ราคาต่างกันอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะต่างกัน หนึ่งหมื่น บาทนะครับงวดผ่อนอยู่ที่นะครับ เก้าพันสามร้อย กับ เก้าพันหกร้อย นะครับ เก้าพันสามร้อย คือคันนี้นะครับปีสิบเจ็ดนะส่วนคันนี้นะครับทะเบียนสี่หกสองเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้ สี่ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คันนี้ผ่อนอยู่ เก้าพันหกร้อย บาทนะครับประวัติดีเครดิตดีนะครับฟรีดาวน์ได้เลยนะครับรถสภาพเดิมๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนิดนึงลืมสตาร์ทให้ดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูหน่อยเนาะ ก็สภาพรถเป็นยังไงนะครับ การใช้งานต่างๆนะครับ อ่ะจอมีให้นะครับมีจอให้นะครับ แอร์ปรับได้แบบอนาล็อกนะลำโพงต่างๆดังหมดปกติเลยครับดังๆนะอ่าไมล์แสนสองเท่านั้นนะครับไมล์เดิมไมล์แท้นะจอดิจิตอลด้วยนะ อ่าเราเข้าเกียร์ถอยนะครับมีกล้องหลังให้นะครับ มีกล้องหลังให้นะครับอ่า มีกล้องหลัง นะครับกล้องหลังใหญ่ๆจอใหญ่แบบนี้เห็นชัดเจนเลยเห็นไหมครับ อ่าเห็นชัดเจนนะครับ อืมสภาพสวยสภาพดีเลยนะครับดีน่าใช้นะครับ Isuzu นะเป็นรถที่ราคานะครับซื้อไปนะครับสามปีสี่ปีนะครับราคาไม่ค่อยตกนะราคาแข็งนะครับบอกเลยว่าซื้อเอาว่าเรียกว่าใช้ไปสี่ปีห้าปีจะขายมันขาดทุนน้อยนะครับว่าง่ายเนาะ ความเสื่อมสภาพเงี้ยเราดูรักษาดีๆนะครับรถสภาพนี้ดูแลรักษาไปดีๆครับราคาถูกมากนะครับ ตอนนี้ราคาถูกนะครับแล้วเราเอาไปใช้เนี่ยอีก สามสี่ ปีอ่ะเอามาขายเราก็ยังได้ราคาอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องนิดนึงนะครับตัวเครื่องเหมือนกันนะ อ่ะสุดท้ายจะให้ดูครับคือห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องเนาะก็เครื่องเดิมนะครับตัวเป็นตัวเครื่อง ดี ดี ไอ เหมือนกัน Highlander นะครับ ตัวเครื่องนะครับ หนึ่งจุดเก้า ลิตรเหมือนกันแรงม้าเท่ากันนะครับแต่ต่างตรงเรื่องของเป็นแคปกับสี่ประตูนั่นเองนะครับแล้วก็ตัว สิบเก้า เนี่ยมีเทอร์โบนะครับหนึ่งใบมีกรองเรียบร้อยนะครับเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับอยู่ตามปกติและทุกอย่างไม่มีเสื่อมเลยสภาพใหม่นะครับใหม่ๆเหมือนเดิมนะครับแบตเตอรี่ไฟเต็มๆแบบนี้นะครับไฟเต็มๆเลยน้ำมัน power ต่างๆอยู่ครบนะครับแผ่นเพจต่างๆนะครับนี่เดิมๆนะครับแผ่นเพจเดิมๆตึงๆนะครับคานหน้าต่างแก้มต่างๆครับเดิมๆนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะครับสภาพเดิมนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีโดนชนนะครับรถสภาพเดิมนะครับ ใครสนใจนะครับรถสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับโทรมาได้เลยนะครับสองคันนี้นะครับเลือกเอานะครับว่าชอบแบบไหนนะครับถ้าชอบเกียร์กระปุกผมแนะนำเป็นตัวคันนี้สีขาวนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพันหกร้อย หรือจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับฟรีดาวน์นะเป็นตัวแคปนะเกียร์ออโต้ปีสิบเก้าพร้อมกล้องหลังนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพันหกร้อย นะครับสนใจคันไหนอยากได้นะครับโทรมาเลยนะครับค่างวดต่างกันประมาณสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ ตัวเครื่องเดิมๆนะเทอร์โบมีให้นะครับ แบตเตอรี่ไฟเต็มๆแบบนี้นะครับคานเดิมๆไม่มีโดนนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมแผ่นเพจตึงเปี้ยนะครับและรถนะครับ ดูหน้าสิบแปดได้เลยนะครับรถไม่เคยโดนชนไม่เคยอ่าเรียกว่า ไม่เคยเล่มสูญหายทะลุสูญหายนะครับสภาพเดิมแผ่นเพจตึงเปี้ยเดิมๆนะครับคานหน้าเดิมแท้เลยนะครับ คานหน้าเดิมนะครับทุกอย่างรถสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ สนใจคันไหนนะครับทักไลน์ ไอ ดี มาได้เลย สุดท้ายนะครับผมมีโปรก่อนจากสงกรานต์นะปีใหม่ไทยนะครับ โปรขับฟรีเก้าสิบวันดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สามจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะครับ และก็มีของแถมพวกบัตรเติมน้ำมันอะไรอีกให้อีกเยอะเลยนะครับอยากรู้รายละเอียดตรงไหนนะครับอยากดูแบบละเอียดแบบคนเดียวนะทักไลน์ดีหรือโทรมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับผมมีโปรให้นะครับบอกเลยนะครับโปรนี้ไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใครนะครับให้ลูกค้าคุ้มๆสุดๆไปเลยนะครับสนใจทักมาโทรมานะครับวันนี้ขอฝากรถ ISUZU นะครับสองคันนี้สวยๆแบบนี้เอาไว้ให้ลูกค้าเป็นตัวเลือกนะครับอยากได้รถกระบะสวยๆดีๆโครงสร้างเดิมสีเดิมเครื่องเดิมนะครับ เล่มไม่ชำรุดสูญหายนะครับและรถนะครับไม่ติดไฟแนนซ์แน่นอนนะครับเราซื้อขาดทุกคันสนใจรถโทรมาครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ